สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาทำฮอร์โมนไข่ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้นะคะป้าม๊อกทำไว้แล้วนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้แล้วนะคะ ฮอร์โมนไข่นะคะ จะช่วย เร่งการเจริญเติบโต เร่งดอกเร่งผลเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี ไข่นะคะ ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้ค่ะ สี่ฟองนะคะ ในไข่นี้ก็จะมีโปรตีนและแคลเซียมสูงนะคะ นมเปรี้ยวหนึ่งขวดค่ะ แล้วก็มีชูรสนะคะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ในน้ำตาลทรายแดงจะมีกลูโคสนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อ ดินและต้นไม้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ป้าม๊อกจะตอกไข่นะคะ ใส่ไปในเหยือกนี้ก่อนนะคะ สี่ฟองเลยนะคะ เปลือกไข่นี้อย่าทิ้งนะคะ สี่ฟองเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่นมเปรี้ยวลงไปเลยนะคะ ทั้งขวดเลยค่ะ ป้าม๊อกก็จะตีไข่นะคะ จากนั้นป้าม๊อกก็จะใช้ผงชูรสนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนี่ป้าม๊อกตวงมาไว้แล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแดง สิบช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็ตวงมาแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตีส่วนผสม ให้เข้ากันเลยนะคะ ตีให้ชูรสกับน้ำตาลนะคะ ละลายเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวป้าม๊อกจะเทใส่ขวดนะคะ เทใส่ไปเลย ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็เขย่านะคะ สูตรนี้นะคะ จะหมักไว้สามวันนะคะ เราถึงจะไปใช้ได้ค่ะ ขวดนี้นะคะ ที่ป้าม๊อกทำไว้แล้วนะคะ สามารถใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำต้นไม้กันเลยค่ะ ป้าม๊อกจะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ กับน้ำห้าลิตรค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้น้ำสำหรับจะไปรดแล้วนะคะ ฮอร์โมนไข่เนี่ยนะคะ เก็บได้นานนะคะ เป็นปีเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปรดน้ำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ป้าม๊อกก็จะรดนี่นะคะ ดอกไม้เนี่ยนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะคะ ให้เขาติดดอกเยอะๆนะคะ ให้ดอกเขาสวยงามนะคะ รดไปเลยค่ะ เชิญชมค่ะ ค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ รดได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เร่งใบเขาด้วยนะคะ ให้สีสวยสดนะคะ ค่ะ รดไปเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกต้องไปก่อนนะคะ แต่ก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ